ยกขบวนความรู้จัดเต็มกับ ทรูปลูกปัญญา TCAS School Tour วันนี้เราไปกันที่โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญพร้อมเหล่าติวเตอร์ชั้นนำเพิ่มเติมทีเด็ดกับการเจาะลึกระบบ TCAS 66 อัปเดตแนวข้อสอบใหม่ TGAT TPAT และงัดเทคนิคปั้น portfolio แบบมือโปร ให้ชนะใจกรรมการ จัดเต็มให้น้องๆ พร้อมสอบ TCAS
ที่เคยศึกษาตามเว็บไซต์อาจจะไม่เจาะจงเท่ากับเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้
ไม่เบื่อเลยครับ3 ชั่วโมงผ่านไปเร็วมากครับ
ทรูปลูกปัญญา TCAS School Tour จัดเต็มฟรีตลอดปีการศึกษานี้ ติวสนุกติวดี พร้อมสอบแน่นอน โรงเรียนที่สนใจโทรด่วน แล้วเตรียมตัวให้พร้อมกันไว้ได้เลย สนับสนุน on tour โดย ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มดับเบิลซีเครื่องเขียนสตาบิโล สาหร่ายเถ้าแก่น้อย แอปพลิเคชัน True Money Wallet ร่วมแบ่งปันความรู้โดย ทรูปลูกปัญญา